สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอนามนนะครับ บ้านคุณต้อมนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตหน้างานนะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นบ้านโมเดิร์น3ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำ1โถง1ครัว ระเบียงเฉลียงหน้าบ้านนะครับ เดินไปชมด้วยกันครับ ตอนนี้ก็ฉาบนอกใน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นด้านข้างนะครับ ด้านหน้าก็มีหน้าต่างบานยาวบานโชว์บานกระทุ้งนะครับ อยู่ตรงห้องนอนด้านซ้ายมือตรงกลางจะเป็น ประตูแล้วก็เป็นห้องโถงนะครับ เป็นฟังก์ชันใจกลางตัวบ้านนะครับ เสาโชว์หน้าบ้านก็เป็นเสา ก่อโอบเสาเป็นการนำอิฐมาก่อโอบเสาให้มีขนาดใหญ่นะครับ อีกด้านมุมอีกด้านหนึ่งของตัวบ้านนะครับ นี่ครับก็จะมีขยักยื่นออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเสาโชว์นะครับนี่ครับเสาโชว์แล้วก็จะมีคานวิ่งนะครับคานคอสโลเลยนะครับ คานคอนกรีตนะครับ ด้านหน้านะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องแสงนะครับของ ห้องนอนแล้วก็เป็นหน้าต่างบานยาวบานโชว์ของตัวบ้านด้วยนะครับเดินออกมาก็จะมีขยักนะครับ แล้วก็เป็นประตูเข้าไปยังห้องโถงนะครับ งานภายในก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเดินระบบ ท่อร้อยสายไฟนะครับ สายไฟ ก็ฝังอยู่ใต้ผนังในผนังเลยนะครับ เดินดูไปด้วยกันนะครับ ก็มีสายไฟเครื่องปรับอากาศให้ด้วยนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับของห้องโถงนะครับ ตรงนี้ก็มีปลั๊กให้นะครับ ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นห้องนอน2ห้องแล้วก็ห้องน้ำรวมนะครับ1ห้องนะครับ จุดตรงนี้จะเป็นจุดวางตู้คอน sumer นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ งานระบบไฟนะครับ ของบ้านคุณต้อมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนฝั่งทางขวากันนะครับ ห้องนี้ก็ได้หน้าต่าง2ด้านเลยเพราะว่าอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นมุมตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องครัวนะครับนี่ครับห้องครัว ห้องครัวก็ประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำรวมนะครับ เดี๋ยวดูห้องนอนด้านหน้ากันนะครับ ตรงนี้ก็คือห้องนอนด้านหน้านะครับ ได้หน้าต่างสองฝั่งเลยนะครับ สวิตช์ปลั๊กอยู่ตรงประตูทางเข้านะครับ แล้วก็ สายไฟเครื่องปรับอากาศก็มีให้นะครับ ห้องตรงนี้ห้องตรงข้ามนะครับ อีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ได้ช่องแสงหน้าต่างสองด้านเช่นกันนะครับ หน้างานอำเภอนามนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะครับ มุมด้านหลังนะครับ ผนังด้านหลังก็จะเป็นผนังยาวเลยนะครับ มี ห้องนอน ห้องครัวแล้วก็ห้องนอนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า EP หน้านะครับ สวัสดีครับ